สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกห้าทุ่มเศษครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุสองอย่าง จ่ายวันที่เท่าไหร่ครับ ดูในคลิปนี้นะครับ เงินพิเศษก็หมายถึงเงินที่ไม่ใช่เงินเบี้ยยังชีพนั่นแหละครับเขาเรียกเงินพิเศษ ส่วนเงินเบี้ยยังชีพที่รับเป็นประจำทุกเดือน อันนั้นเขาเรียกว่าเงินปกติ เงินพิเศษจะมีจ่ายในช่วงกรกฎาคมสิงหากันยายนนี้เท่านั้นนะครับส่วนเดือนตุลาคมภาครัฐยังไม่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะมีเงินพิเศษไหมกรกฎาคมสิงหากันยามีเงินพิเศษอยู่สองอย่างครับอย่างที่หนึ่งก็คือเงินห้าสิบบาทร้อยบาทจ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้สูงอายุที่จะได้เงินพิเศษชนิดนี้ก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ผู้สูงอายุรายใดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่หนึ่ง สองร้อยบาทจะได้เงินห้าสิบบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสดได้นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีวงเงินรูดสินค้าเดือนละสามร้อยบาททุกวันที่หนึ่ง ก็จะได้เงินร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าวันไหนเดี๋ยวดูใน ช็อตต่อไป ตอนนี้ให้ทราบว่านี่เงินพิเศษประเภทที่หนึ่งของผู้สูงอายุ ที่มีในช่วงกรกฎาคมสิงหากันยานี้นะครับ ต่อไปเป็นเงินพิเศษชนิดที่สองนะครับ อันนี้เป็นเงินที่พี่น้องรอคอยมานานแล้ว คณะรัฐมนตรีอนุมัติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า อนุมัติในหลักการเสร็จแล้ววันที่ ห้า กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมาก็อนุมัติงบประมาณงบกลางของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่าย ก็กำหนดวันจ่ายไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยๆฟังไปวันจ่าย นะครับ ซึ่งเงินช่วยเหลือพิเศษ จะจ่ายเข้าบัญชีธนาคารนะครับให้กับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุรายใดที่รับเบี้ยยังชีพเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารเดียวกันกับที่รับเบี้ยยังชีพทุกเดือนนั่นแหละครับ ส่วนผู้สูงอายุรายใดที่รับเบี้ยยังชีพทุกเดือนเป็นเงินสดเงินพิเศษนี้ก็จะจ่ายเป็นเงินสดติดต่อขอรับได้ที่หน่วยงานอบตเทศบาลตามที่เคยรับ หรืออบต หรือเทศบาลจะนัดวันจ่ายก็ เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอบตหรือเทศบาลตามที่เคยรับเงินสดนะครับ เอาละครับเงินช่วยพิเศษหกเดือนนี้เขาจะจ่าย หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเดือนละร้อยนะครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดือนละร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดือนละสองร้อย และก็เก้าสิบปีขึ้นไปเดือนละสองร้อยห้าสิบ โดยจะจ่ายจากเมษาถึงกันยายนเป็นเวลาหกเดือน ผู้สูงอายุทุกคนที่รับเบี้ยยังชีพแล้วจะได้รับเงินประเภทที่สองนี้นะครับ ส่วนเงินประเภทที่หนึ่ง ห้าสิบบาทร้อยบาทจะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับส่วนเงินประเภทที่สองเงินช่วยเหลือพิเศษหกเดือนนี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับ เหมือนกันเข้าบัญชีธนาคาร ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับเหมือนกัน ขอให้เป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพแล้ว นี่คือเงินประเภทที่สองนะครับ เอามาดูเดือนสิงหากรกฎาคมจะได้วันที่เท่าไหร่ครับ กรกฎาคมครับเงินประเภทที่หนึ่งก่อนครับห้าสิบบาทร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็จะได้รับวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ก็ไปกดเงินสดได้นะครับผู้สูงอายุ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เงินนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ต่อไปครับ สิบเก้ากรกฎาคมนี่ได้ทุกคนขอให้เป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพแล้ว ก็คือเงินช่วยเหลือพิเศษหกเดือนนี่แหละครับโดยวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยเขาจะจ่ายสี่เดือนก่อน คือเป็นสี่เดือนของเดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาครับหกสิบถึงหกสิบเก้าปีเดือนละร้อยก็จะได้สี่ร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีเดือนละห้าร้อยห้าสิบก็จะได้หกร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีเดือนละสองร้อยก็จะได้สี่เดือนแปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไปเดือนละสองร้อยห้าสิบก็จะได้สี่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็จะได้รวมกัน หนึ่งพัน โอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือบางคนรับเป็นเงินสดนะครับ เดือนกรกฎาคมผ่านไปแล้วนะครับนี่คือ เงินสองรายการที่จะได้ ในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเงินพิเศษครับ ต่อไปครับเดือนสิงหาคมครับ เงินร้อยบาทห้าสิบบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุก็สิบห้าสิงหาคม เงินพิเศษช่วยเหลือหกเดือน ก็จะเข้าบัญชีธนาคารสิบเก้าสิงหาคม สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยเข้าหนึ่งเดือนนะครับเป็นเงินของเดือนสิงหาหกสิบถึงหกสิบเก้าปีก็รับหนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับหนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีรับสองร้อย เก้าสิบปีขึ้นไปรับสองร้อยห้าสิบนะครับ และก็ ต่อไปเดือนกันยายนครับ สิบห้ากันยายนก็เงินผู้สูงอายุห้าสิบบาทร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้เฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสิบห้ากันยายน สิบเก้ากันยายนครับผู้สูงอายุทุกคนที่รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วจะได้เงินพิเศษอีกหนึ่งเดือนเป็นของเดือนกันยายนก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า รับหนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า รับหนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับสองร้อยเก้าสิบปีขึ้นไปรับสองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ทั้งหมดก็คือวันจ่ายเงิน พิเศษ ให้ผู้สูงอายุ ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา เงินพิเศษผู้สูงอายุมีสองอย่างจ่ายตามวันที่โชว์ในคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ